สวัสดีครับ วันนี้ผมอู๋รถบ้านจรัญ13 นะครับ จะพามาดู REVO นะครับ ZEdition แคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2019 นะครับ รถมือเดียวไมล์ 80,000 กว่าโลนะครับ สีเดิมทั้งคันไม่เคยเก็บสี นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ มือเดียว นะครับ เดี๋ยวผม พาดูตัวรถรอบคันสักครู่นะครับ นะครับ ไม่ 80,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ เล่มพร้อมโอนกุญแจ 2 ดอกครบ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลย 0898811677 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในรถครับ สภาพป้ายแดงนะครับ หายาก ครับ ราคาผมขายอยู่ 355,000 บาท นะครับ นี่ครับใหม่ นี่ 85,465 บาทนะครับ เกียร์ออโต้สภาพป้ายแดงกริบนะครับ เครื่องยนต์ นะครับไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ฮะ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ 355,000 บาทถ้วนนะครับ อู๋รถบ้านจรัญ13 นะครับ 0898811677 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูนะครับ รถนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่ครับเข้าอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มือไปโดนที่ปัดน้ำฝนอ่ะนี่ครับไมล์อยู่ที่ 85,465 นะครับ นี่ครับเหลือลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ โอ้โหเติมน้ำมันขับอย่างเดียวไปอีกรอบหนึ่งก็ 9,300 93,796 นะครับ อันนี้เติมน้ำมันขับอย่างเดียวจริงๆนะครับ ยางใหม่ กริปดอกเต็ม นะครับ ผมพาไปดูหน้าห้องเครื่อง ด้วยนะครับ อันนี้รถเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก จมน้ำพลิกคว่ำลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมนะครับ 0898811677 นะครับ ถ้ามาดูแล้วรถไม่ตรงตามรายงานนะครับ มีค่าน้ำมันค่าเสียเวลาให้นะครับ ยางปี 23 ดอกเต็ม นะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสี นะครับน็อตไม่เคยขยับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตัวนี้ผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ ไว้ตามสภาพนี้เลยเพราะว่าไม่อยากทำสี เพราะมันเป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูหน้าห้องเครื่องนิดหนึ่ง ภาษีหมดปี 69 นะครับคันนี้รถผู้หญิงใช้ นะครับ ก็นี่เลยนะครับน็อตเดิม นะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ ดูแก้มนะครับ นี่แก้มเดิมนะครับ ติ๊กเกอร์ตาแมวอยู่ นะครับอ่ะดูในห้องเครื่องใสๆสวยๆเลยครับ นี่เลยนะครับ เอาไปใช้ทำมาหากินนะครับรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ R เห็นไหมครับ นี่ L นะครับนี่ นะครับเม็ดอาร์คเดิมเพจปี19นะครับผมรายงานเต็มรายงานตรงครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับติ๊กเกอร์นะครับนี่ของ Toyota นะครับฝาแท้ Toyota นะครับโลโก้ Toyota ยังอยู่นะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับคันนี้นะครับ 355,000 บาทถ้วนนะครับ ราคาคุยกันได้ครับต่อรองได้นิดหน่อย นะครับภาษีหมดปี 69 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพาไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆอีกทีหนึ่งรถคันนี้มันติดแคลรี่บอยมาแล้ว นะครับติดแคลรี่บอยนะครับลูกค้าเป็นครู นะครับเป็นครูนะครับพอดีเขาออกรถใหม่ เธอรถใหม่นะครับเขาไม่ได้ใช้คันนี้นะครับ เขาเลยซื้อเป็นเกียร์ออโต้มานะครับเขาไปออก Fortuner ใหม่นะครับ ผมก็เลยนะครับเขาเอามา turn ที่โชว์รูมนี่แหละ ผมก็เลยซื้อเขาต่อมาแล้วก็เอามาขายนะครับรถทุกคันผมคัดทุกคันครับอ่ะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่เลย ครับ นุ่มๆเลยครับนี่สตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับเสียงเงียบๆครับ นี่แอร์ผมเปิดนะครับมีกล้องบันทึกหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยครับ 089-8811677 นะครับอู๋รถบ้านจรัญ13นะครับบางแวกซอย49นะครับไม่ต้องมัดจำนะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับมาดูรถที่หน้างานได้เลยนะครับมาคุยมาต่อรองผม รายงานตรงอยู่แล้วครับ ถ้ามาไม่ตรงมีค่าน้ำมันให้ครับ 1,000 บาท ครับเอากลับไปเลยนะครับพาช่างมาดู ได้หมดนะครับ ก็นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ355ครับ 355,000 บาทนะครับสนใจโทรมาเลย 0898811677 ราคาคุยกันได้ครับขอบคุณครับ